ต่อไปเราจะ boost อันนี้เป็นข้อมูลของ B เราจะหาข้อมูลของ A เราต้องคำนวณการ boost เนาะคำนวณการ boost เริ่มต้น step หนึ่งฉันเป็นใคร ฉันเป็น B เพราะว่าตอนเนี้ยเรารู้ข้อมูลของ B แล้ว เราต้องการจะคำนวณหาผลที่ A เห็นดังนั้นเขาเป็น A นะ แล้วฉันเห็นเขาวิ่งทางไหนฉันเห็นเขาวิ่งทางบวก Z โอเคไหมเพราะว่าฉันเป็น B เขาเป็น A ไอเนี่ยมองมาก็ต้องเห็น A เนี่ยวิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ ต่อไปเขียน boost matrix แล้วก็คำนวณแกมมาก่อน ก็แกมมา0ก็คือ 1.147 เบต้า0แกมมา0ก็คือ ก็จะเป็น 0.562 ดังนั้น boost matrix เดี๋ยวผมลบไอ้นี้แล้วเนาะลบไอ้นี้ก่อนแล้วกัน ดังนั้น boost matrix ก็คือ 1.147 อันนี้ boost ตามแกน z ใช่ไหมแปลว่า x ไม่เปลี่ยน y ไม่เปลี่ยน ตรงนี้ก็เป็น 1.147 ต่อไปฉันเห็นเขาวิ่งทางบวกก็จะเป็นลบนะครับ อย่างนี้ ต่อนะครับ ก็ px ก็คือ 89.35 py ก็คือลบ 37.93 pz ไม่มีเป็น 0 แล้ว p 0ล่ะ p 0ก็คือ e ส่วน c p 0 prime ก็คือ e prime ส่วน c นะครับก็เอาอันเนี้ยหารความเร็วแสง ก็จะได้เป็น 97 เมื่อกี้นี่แหละนะครับ 97.068 นั่นแหละแล้วก็คูณ 10 กำลังลบ 27 นะก็จะเป็น 97.068 ตรงนี้มีตัวร่วม 10 กำลังลบ 27 แบบนี้ ตามทันนะครับเดี๋ยวผมขอลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกก่อนครับ อันนี้ นี่คือเวกเตอร์โมเมนตัมของ B ซึ่งก็คือฉัน ที่จะ boost ต่อไปอันนี้คือเวกเตอร์เขาที่ต้องติดตัวแปรก็จะเป็น P0 P1 P2 P3 ก็คูณเลขเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนผลคูณเลขตรงนี้แล้วกัน ก็ คือ 1.147 คูณ 97.068 แค่นี้ใช่ไหมเพราะว่าเนี่ย 1.147 คูณอันนี้0เจอ89 0เจอลบ27แล้วไอ้ลบเนี่ยเจอ0ฉะนั้นก็แค่นี้ ต่อไป อันนั้นจะเป็น1คูณ89นะครับก็จะได้เดิมแหละ ต่อไปก็จะเป็น1คูณลบ 37.9 ก็ได้เดิมมาแหละ ต่อไปจะเป็น ลบ 0.562 คูณไอ้97 นี้ แล้วก็0เจอ0 0เจอ89 0เจอลบ37แล้วก็ไอ้ 1.1 เนี่ยเจอ0ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็คูณ10กำลังลบ27อยู่ข้างหลังแล้วต่อไปแล้วก็กดเครื่องคิดเลขแค่นี้กดไม่ยากครับกดเลย อันนี้จะได้เป็น 111.337 โอเคเนาะต่อไปข้างล่าง อันนี้จะได้เป็นลบ 54.552 นะครับฝั่งนี้เขียนให้มันครบทั้งสองฝั่งฝั่งนี้คือ P0 ของ A P1 P2 P3 ของ A ดังนั้น A เขาก็จะเห็นเวกเตอร์ โมเมนตัม4มิติมีองค์ประกอบเป็น111เศษ89นิดๆลบ 37.9 แล้วก็ลบ54กลางคูณ10กำลังลบ27นะครับ เราอ่านออกมาเลยดีกว่าว่า P0 คืออะไร P0 ก็คือ 111.337 คูณ10กำลังลบ27อย่างนี้มันก็คือ E ส่วน C E ของผู้สังเกต A ส่วน C ฉะนั้น A จะเห็นโฟตอนเม็ดนี้มีพลังงานย้าย C ขึ้นไปคูณ ก็จะเป็น 334.011 คูณ 10 กำลังลบ 19 จูลนะครับนี่คือพลังงานโฟตอนที่ A เห็นเขียนบนกระดานเป็นตัวเลข อันนี้เขียนเป็นตัวสีดำนะครับก็คือ A จะเห็นพลังงานโฟตอนเนี่ยก็คือ E เท่ากับ 334.011 คูณ 10 กำลังลบ 19 จูล ต่อไปแลมด้าหาความยาวคลื่น เนาะ ก็ใช้สูตรอย่างนี้ก็ได้ก็คือ P อย่าดีกว่าใช้ตามหลักการดีกว่านะครับเดี๋ยวใช้สูตรลัดละงงแล้วก็บอกว่า E เนี่ยมันคือ HF ซึ่ง F เท่ากับ C ส่วนแลมด้าจริงไหมแทนค่าลงไปก็จะได้เป็น H C ส่วนแลมด้า ดังนั้น ลบไปนี้ก่อน ดังนั้นแลมด้าก็คือ 6.63 คูณ 10 กำลังลบ 34 3 คูณ 10 กำลัง 8 แล้วก็หารด้วย 334.011 คูณ 10 กำลังลบ 19 นะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขชุดนี้ซึ่งก็กดแต่ตัวเลขนะครับกดแต่ตัวเลขเลขชี้กำลังเดี๋ยวคิดทีหลังนะครับ ก็คือ 6.63 คูณ 3 หาร 334.011 ตัวเลขออกมาได้ 0.059 ขออีกตำแหน่งหนึ่งแล้วกันนะครับ 5 แล้วก็คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 34 บวก 8 บวก 19 ก็คือ 10 กำลังลบ 7 หรือก็คือ 5.95 นาโนเมตรนี่คือแลมด้าของ A ที่ A เห็น อันนี้คือแลมด้าที่ A เห็น ผมถามทางบ้านนะ เวลาที่เราเรียนม.ปลายมาเราจะบอกว่าพลังงานเป็นสเกลาร์ ความยาวคลื่นเป็นสเกลาร์ ความถี่เป็นสเกลาร์ เราดูซิ ถ้าสเกลาร์ผู้สังเกตสองคนต้องเห็นเท่ากันนี่เท่าไหม ไม่เท่าแปลว่าพลังงานไม่ใช่สเกลาร์จริงไหม แลมด้าล่ะผู้สังเกตสองคนเห็นความยาวคลื่นเท่ากันไหมไม่เท่า ดังนั้นแลมด้าความยาวคลื่นไม่ใช่สเกลาร์ แล้วคิดว่า F ล่ะ F เป็นสเกลาร์ไหม เราลองนึกภาพ C เท่ากับ F แลมด้า C อ่ะเท่ากันทุกคน แต่แลมด้าไม่เท่า F ก็ต้องไม่เท่าดังนั้นพลังงานความยาวคลื่นความถี่ไม่ใช่สเกลาร์ในบริบทสัมพัทธภาพ ประมาณนี้